อันนี้แก้วเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
โอ้ยเอาคนละแก้วเด้อ
สองแก้ว 50เลย
ขนมจีบ อย่าให้แย่งกันเอา
อันนี้ก็คือกันแม่นบ่
คือกันค่ะ
เอามา
แต่มันจะจับง่ายกับ <laughs> จับง่ายจังหน่อย
โอ้ยเอาลูกข่อยเอาออกจากอันนี้แล้วแม่ เอาแยกถุงแยกถุง
อยากจะถุง
เอาพี่อาร์มของหนู
ห้ามปนกัน
สามไหมคะ
เอาสอง
สามไหม
บ่ค่ะ
ค่ะ40 บาทจ้า
อันนี้ถุงเท่าไหร่ถุงใหญ่ยังไง
200ค่ะ
อืม
แค่นั้นแหละ ให้แต่เด็กก็พอ
อืม เดี๋ยวคนละอันเอาบัดนี้ไปบัดนี้
มันบ่หวาน มันเปรี้ยว ขาม
คุณพ่อหนูอยากขาย
หืม
หนูอยากขาย
ของเราก็มีนะ อยู่บ้านก็มี
อยู่บ้านไม่มีอ่ะ
เออไปเอา แม่เอาตังค์มาสักหน่อยนึง20 บาท เอามา20 บาท นะ
อันนี้
อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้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 
ชิ้นละ10 บาทค่ะ อันนี้5 บาทค่ะเลือก
อันนี้เอานี้ลูกนี่
อันนี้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 
เอานี้เอานี้ อันนี้อะไรนี่ไก่เหรอ เดี๋ยว ก็หยิบให้
เอาสองตัว
งงแล้ว
อย่าสองตัว
อืม เอามือแล้ว ตอนนี้ใส่เลยลูก
อืม อีกสองอันครับ
ถ้าบ่ต้องถือบ่ดูดก็ได้
ปาลา
เดี๋ยวต้องถือก่อน
ลา ลาลาลา
กินนะ แม่100ครับ
เนี่ยป้าเขาให้ตังค์เร็ว
นี่ได้แล้วอ่ะ
ไปโซนให้เขายัง
เดี๋ยวเก็บดีๆก่อนนี่เอามือใส่
อันนั้น
โอเคเดี๋ยวไปทางนู้น นู่น ไป เต็มไหมเต็มมือแล้ว พอแล้วนะของตัวเองนะ ของพี่เอ็มได้มือข้างเดียว ของตัวเองเต็มมือแล้วพอแล้ว อันนี้ไม่เอาลูกไม่เอามันจะติดคอ
กล้องเท่าใดค่ะแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้ว โอ้ย
35บวก20
ไปแล้ว
รวมได้3 200นะคะ
เอาใส่นี้เอาใส่ นี้ เอาใส่นี้ มันจะหก
อะไรนี่ก่อน
35เป็น55ครับอันนี้แม่
ทำไม
เอาใส่ย่ายใส่ถุง
ทำไมตุ๊กตามันเล็กอ่ะ
อ๋อมันแบบเล็กมันแบบเล็ก
เอานี้มาใส่นี้เอานี้มาใส่นี้ด้วย อันนี้มาใส่นี้ อ่ะทีนี้อ่ะ
อะไร
เบิ่งให้พี่เขาไปก่อน ไป ไปเดินไป
น้ำมะพร้าวปั่นน้ำผลไม้ปั่นน้ำลำไยแก้ว25จ้า
ใช่